สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม เอสตาดิโอ มูนิซาปาลนะครับ ในศึกลาลีกาสเปนคู่ระหว่างเลกาเนสนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนา และกว่าที่บาร์เซโลนาจะสามารถเอาชนะและเฉือนเอาชนะไปด้วยในเกมนี้นะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ไม่ใช่เกมง่ายเลย แล้ววันนี้ถึงแม้ตัวของเลกาเนสเองจะอยู่ท้ายตารางก็ตาม แต่สร้างความน่าปวดหัวให้กับบาร์เซโลนามากๆเหมือนกัน และนี่เกมนี้เป็นเกมอีกสำคัญหนึ่งเลยนะ ที่สามคะแนนวันนี้สำคัญจริงๆสำหรับบาร์เซโลนาก่อนจะไปว่ากันต่อนะครับ ผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ ในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลย ขอบคุณทุกการสนับสนุนด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ ครึ่งแรกเนี่ยเราเห็นเลยนะครับว่าเลกาเนสเองเนี่ยมีความโอ้โหมุ่งมั่นเหลือเกินนะครับ แต่ว่าหนึ่งในความมุ่งมั่นและการไล่เพรสเร็วเข้าตัวติดชิดนักเตะของบาร์เซโลนาเนี่ย เหมือนเดิมนะครับ เวลาที่เราเห็นทีมแบบนี้เข้าขยับเข้าหาเร็วเข้าเร็วเข้าถึงบอลเร็วเนี่ย พละกำลังจะไปจนถึงช่วงท้ายเกมไหม มันเป็นคำถามอยู่แล้วครับ เราเห็นมาเยอะแล้วนะครับ เวลาการเล่นแบบนี้ คือผมว่าผม ไม่รู้นะ ผมเดา การเล่นแบบนี้ข้อดีอย่างหนึ่งคือถ้าบี้แล้วตัวเองได้ประตูขึ้นนำแล้วเดี๋ยวค่อยไปเล่นเกมรับแบบไปพักเดอะบาร์เซลแล้วกันไปรอลุ้น ก็ได้เหมือนกัน และวันนี้ตัวของเลกาเนเซงเกือบทำได้ด้วยเหมือนกัน พอเข้าบอลเร็วเข้าหาเร็วจี้เข้าใส่นักเตะของบาร์ซ่าได้ดีในช่วงครึ่งแรกแล้วก็เป็นลาบ้าที่ได้หลุดเข้าไปลากหนีมาร์ติเนสนะครับไปจนถึงสุดเส้นเลยนะก่อนจะเปิดย้อนกลับมาให้กับเพื่อนร่วมทีมแปเต็มๆแต่นั่นแหละครับตัวของวอเจกเชสนี่เซฟเหลือเชื่อเหมือนกัน ทั้งทั้งทั้งที่ตัวเขาเนี่ยทิ้งตัวไปทางด้านซ้ายแล้วนะแต่ว่าแขนขาที่กางออกนั่นแหละครับบล็อกลูกยิงนี้ไว้ได้ตอนที่ดูถ่ายเนี่ยตอนที่ดูในในการถ่ายทอดให้เราเห็นเนี่ยมันเป็นมุมหลังประตูจังหวะที่เขา แปะกระแทกไป เหลือเชื่อเหมือนกันนะครับเหลือเชื่อจริงๆที่ตอนจังหวะเนี้ยตัวของเชสนี่เองเซฟลูกยิงนี้ได้ปาฏิหาริย์เหลือเกิน ย้อนกลับไปนิดหนึ่งในเกมที่เล่นกับดอร์ทมุนด์ในศึก ยู ซี แอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วลืมพูดถึงเชสนี่ในเกมนั้นไปเลย มันติดอยู่ในใจเลยนะเพราะว่าพอผมอัดทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยผมลืมพูดถึงเชสนี่ไป ผมขอนิดนึงแล้วกันแวะนิดนึงสำหรับตัวของเชสนี่ สิ่งที่ผมชอบหรือผมผมรู้สึกดีกับเชสนี่ในเกมนั้นนอกจากจังหวะการเซฟผมว่าตำแหน่งการยืนของเชสนี่ ตำแหน่งยืนดีมากแล้วจังหวะการเซฟการอ่านเกมการออกไปเล่นนี่คือประสบการณ์ แต่วันนั้นน่ะผมเห็นการเล่นของของเชสนี่แล้วโอ้โหมันเต็มไปด้วย มันเต็มไปด้วย ไอ คิว หรือมันสมองจริงนะคือจังหวะนั้นน่ะผมถ้าใครย้อนกลับไปได้นิดนึงก็แล้วกันในจังหวะที่เล่นกับดอร์ทมุนด์น่ะ คือตัวเขาเนี่ยเก็บบอลได้และพยายามจะออกบอลเร็ว ไม่ได้เปรียบหรอกครับมีคือนักเตะบาร์เซโลนาจังหวะนั้นน่ะคือออกบอลไปอ่ะผมว่ามันก็ไม่ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะว่าตัวของเชสซี่อ่ะครับเขาไม่ได้ขว้างบอลด้วย แต่เนี่ยดันบอลไปแบบเหมือนเล่นเหมือนเหมือนส่งบาสตอนมัธยมรุ่นรุ่นเราอะครับเนี่ยส่งบอลออกไปแบบเนี้ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือจังหวะที่เชสนี่กำลังจะออกบอลนั่นแหละโดนนักเตะของดอร์ทมุนด์นั้นเหนี่ยวไว้ ปกติถ้าโดนเหนี่ยวแบบนี้หรือไปขวางผู้ตัดสินไอ้ไปขวาง ผู้รักษาประตูแบบนี้เต็มที่ก็เป็นการเป่าฟาวล์ แต่สิ่งที่เชสนี่ทำครับพอเขาถูกเหนี่ยวแขนน่ะ เขาผลักบอลออกไปทันทีครับ มันคือการขวางการเล่นแบบชัดเจนนะครับมันเรียกใบเหลืองได้นี่คือความยอดเยี่ยมของเชสนี่ในเกมที่แล้วที่ผมไม่ได้พูดถึงมันติดอยู่เลยนะพอพอเรากลับมานึกได้เฮ้ยเราไม่ได้พูดประเด็นของเชสนี่ไปวันนี้ก็เลยย้อนกลับมานิดนึงเพราะว่าเห็นจังหวะการเซฟของเชสนี่แล้วเลยนึกถึงจังหวะนั้นขึ้นมาเหนียวจริงและมันเปลี่ยนเกมนี้เลยนะครับจังหวะการเซฟของเชสนี่ หนึ่งในวันนี้ที่ผมรู้สึกว่าเป็นผู้เล่นที่น่าพูดถึงสำหรับบาร์เซโลนานั่นก็คือตัวของวอเจกเชสนี่ผู้รักษาประตูนั่นเองเซฟสำคัญมาก ท้อเหมือนกันนะคือเห็นนักเตะของเลกาเนสจังหวะมัน มันสุดแล้วอะ ถามว่า วันนี้มีหลายจังหวะมากครับมีหลายจังหวะมากที่วันนี้บาร์เซโลนาเซฟช่วยสำคัญคือช่วยกันเล่นแล้วบล็อกลูกสำคัญต่างๆไว้ เดี๋ยวเราไปว่ากันนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยคือผมว่าจังหวะนี้ด้วยและเดี๋ยวมีอีกจังหวะนั่นก็คือในช่วงท้ายนะผมมองว่า หรือแม้กระทั่งจังหวะของมาร์ติเนสเองที่เซฟสำคัญช่วยทีมวันนี้เกมรับของบาร์เซโลนาต้องชื่นชมนะ ทั้งตัวของมาร์ติเนสเองรวมไปถึงเชสนี่ด้วย ครึ่งแรกเนี่ยเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ โดยที่ บาร์เซโลนาเองครับพยายามจะหาจังหวะการเล่นแล้วแต่ด้วยการที่เลกาเนสเองเข้าหาบอลเร็วพื้นที่ไม่มีให้เล่น ลามินยามาลนี่ไม่ต้องพูดถึงครับหันหน้ามาเนี่ย สองถึงสาม สองถึงสาม ไม่ว่าเข้าบอลเร็วเข้าหาบอลเร็วมันไปยากมากครับแต่ถามว่าในช่วงครึ่งแรกมีโอกาสไหมก็มีแต่ด้วยความที่ถูกเร่งมาจังหวะตัวเองก็ผมว่ามันดูเหลื่อมๆล้ำๆไปนิดนึงมีจังหวะที่แทงทะลุไปแล้วไม่มันมันจับบอล control บอลไม่อยู่โดยเฉพาะตัวของเรวันดอฟสกี้เองมีโอกาสนะครับมีโอกาสนะในช่วงของครึ่งแรกแต่ด้วยความที่ถูกเร่ง บอลมันก็เลยไม่เข้าที่เข้าทางบาร์เซโลนาขนาดนั้นและช่วงท้ายของครึ่งแรกนะครับบาร์เซโลนาเองเสียตัวของเบลเด้ไปด้วย จากจังหวะเข้าไปปะทะกับนักเตะของเลกาเนสนะแล้วน่าจะเป็นที่ข้อเท้าเจอราร์ดมาตินก็ลงมาเป็นผู้เล่นสำรองให้กับบาร์เซโลนาในช่วงของท้ายครึ่งแรก หลังจากจบครึ่งแรกไปเสมอกันอยู่ ศูนย์ศูนย์ เนี่ยครึ่งหลังสิ่งที่ผมคิดก็คือเรกาเนสจะยังคงเล่นแบบนี้กับบาร์เซโลนาได้ไปจนถึงนาทีที่เท่าไหร่หรือในครึ่งหลังอาจจะมีวิธีการเล่นที่แตกต่างออกไป ก็เลยรอดูเหมือนกันว่าตัวของเรกาเนสเองจะจะทำได้ดีแค่ไหนในช่วงของครึ่งหลัง ครึ่งหลังนะครับบาร์เซโลนาเองเปลี่ยนเอาตัวของเอ่ออาราโคออกไปแล้วก็ถอยตัวของเอริกกาเซียเนี่ยลงมายืนเป็นเซนเตอร์จับคู่กับมาร์ติเนสไปก่อนแล้วก็ให้ เอ่อแล้วก็ให้ตัวของแฟรงกี้เดยองเนี่ยลงมาเล่นนะครับลงมาเล่น พอตัวของแฟรงกี้เดยองลงมาผมว่ามันเป็นการแก้เกมอย่างหนึ่งเหมือนกัน กาเซียเนี่ยในช่วงของครึ่งแรกเนี่ยยืนเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางและเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับคอยตัดเกมให้กับบาร์เซโลนาแต่ความต่อเนื่องของเกมมันไม่เกิดขึ้นแต่พอเอาตัวของแฟรงกี้เดยองมาลงมาเก็บบอลเนี่ยผมว่ามันลงมาแก้การแก้การไล่ press ไล่กดดันแบบเนี้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าหาบอลเร็วแล้วมีนักเตะที่เก็บบอลเก่งๆอย่างเปรดี้แฟรงกี้เดยองอยู่ในสนามเนี่ย คือคือมันได้เหมือนกันนะคือคือ คือมันสามารถที่จะหลีก สามารถแกะ press กันเข้ามาบี้เข้ามาเร็วแบบนี้เนี่ยผมก็ชื่นชมฟลิกเหมือนกันนะคือเวลาที่เขาเห็นทีมของเขาเนี่ยมันตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องแก้แล้วฟลิกจะแก้ได้ดีเสมออันนี้ผมชื่นชมเลยนะเราเห็นมาหลายเกมแล้ว เกมของบาร์เซโลนาดีขึ้นจริงๆหลังจากที่การเปลี่ยนตัวของฟลิกไม่ใช่เปลี่ยนไปเรื่อยไม่ใช่เปลี่ยนว่าเอาอีกคนนี้ล้าออกนะครับแต่การเปลี่ยนของฟลิกจะเต็มไปด้วยแท็กติกด้วยนี่ก็ต้องชมเหมือนกันทั้งทีมสตาฟแล้วก็ตัวของฮันซี่ฟลิกด้วย ฟอร์เดยองลงมาการเก็บบอลของบาร์เซโลนาตรงกลางดูดีขึ้นเยอะเลยครับการไล่บีบไล่ press เนี่ยโอเคแหละอาจจะเบาลงไม่เท่ากับในช่วงของครึ่งแรกแต่มันทำให้ตรงกลางของบาร์เซโลนาในช่วงครึ่งหลังดีขึ้นเห็นเห็นได้ชัดเลย และพอกันขึ้นมาบีบขึ้นมา press ก็ทำได้และก็เป็นบาร์เซโลนานะครับผลมันก็มาจากการบีบเกมตรงกลางสนามนี่แหละ เลกาเนสเองอาจจะเล่นไม่ละเอียดด้วยซ้ำนะครับการที่ดึงบอลมาแล้วไขว้ขาจะจ่ายบอล ตัวของเจอราร์ดมาตินอ่านอยู่แล้วนะครับก็สกัดบอลจังหวะนี้ได้บอลเนี่ยไปเข้าทางตัวของ ลาฟินยา และก็เป็นลาฟินยานี่แหละครับที่เปิดเร็วทันทีเป็น early cross เลยนะ cross เร็วเข้าไปหาตัวของเรวันดอฟสกี้ในกรอบเขตโทษ เซนเตอร์นะครับแซนเองนักเตะของเรกาเนสเองเลือกอะไรไม่ได้เลยครับเพราะบอลเนี่ยมันโค้งจะผ่านหน้าเขาไปแล้วต้องทำการยืดขาเพื่อสกัดจังหวะนี้อย่างเดียวเลย และนั่นแหละครับพอมันสุดตัวมันสุดตัวนะมันสุดตัวมันก็นั่นแหละครับปลายเท้ามันก็ไปสะกิดบอลแล้วก็เข้าประตูไป ย้อนกลับไปนิดนึงแล้วกันผมพูดถึงจังหวะการเซฟสำคัญใช่ไหมครับครึ่งท้ายครึ่งแรกขออภัยนะ ท้ายครึ่งแรกของราฟินยาครับ ท้ายครึ่งแรกของราฟินยาจังหวะที่เลกาเนเซงโต้ขึ้นมา และจังหวะเนี่ยมันไม่ล้ำหน้านะครับเพราะว่าเป็นการแทงแล้วมันก็วิ่งออกมาจากแถวแถวที่สองของของเลกาเนเซงเตรียมมาดีมากและบอลเนี่ยทะลุขึ้นไปและจ่ายจังหวะหนึ่งไปหาผู้เล่นตรงกลางในกรอบเขตโทษเนี่ยก็ไม่ล้ำเหมือนกัน แต่คนที่ช่วยตรงนั้นคือใครครับลาฟินยา ลาฟินยาอ่านเกมอยู่ตลอดนะครับเขาเขาไม่ได้ไปยืนอยู่ตรงกลางสนามแล้วก็มองบอลหรือรอเล่นจังหวะของตัวเองนะครับแต่อ่านเกมอยู่เสมอจังหวะที่บาร์เซโลนาเก็บบอลได้แล้วเหมือนกับจะทำเกมขึ้นมาจะสุดท้ายเสียบอลพอโดนเสียบอลเนี่ยถูกโต้ขึ้นมาหลุดเป็นยวงเลยนะครับแล้วเป็นราฟินยานะครับที่วิ่งตามมาทั้งจังหวะแรกแล้วก็จังหวะที่สองจังหวะแรกเนี่ยวิ่งมาแล้วหยุดนะเหมือนจะสกัดได้แต่ไม่เลยครับ เหมือนจะรอเช็คเป็นแนวเดียวเป็นแล้วให้ให้จังหวะแรกเนี่ยล้ำหน้าแต่ปรากฏว่านักเตะของเลกาเซตเองวิ่งซอวิ่ง วิ่งสวนขึ้นมา ก็ไม่ล้ำพอไม่ล้ำเนี่ยแล้วมันเป็นจังหวะที่สวยเลย แต่ลาฟินยาครับ speed ของเขามันช่วยเซฟจังหวะนี้ได้จริงๆ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับในช่วงท้ายของครึ่งแรก ปลายเท้าเลย ปลายเท้าของราฟินยาเลยครับ สกัดลูกนี้มันเปลี่ยนทางไปมันเลยเปลี่ยนวิถีของบอลไปนิดหนึ่ง นี่คือความยอดเยี่ยมของราฟินยาในช่วงท้ายครึ่งแรกไม่ให้ไม่ได้เลย แล้วก็มาต้นครึ่งหลังก็เป็นคนแอสซิสต์เข้าไปในกรอบเขตโทษ แล้วก็ทำให้บีบให้นักเตะของเลกาเนสเองสไลด์บอลเข้าประตูไป เหลือไม่รู้จะพูดยังไงกับราฟินยาเลย คือถ้าจังหวะนั้นไม่ไม่ล้มตัวสไลด์ไปแล้วมันโดนแค่ปลายเท้าอ่ะผมว่ายังไงก็เป็นประตูในช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับ พอเริ่มครึ่งหลังมาบาร์เซโลนาเองได้ประตูสำคัญ ถึงแม้จะเป็นการทำเข้าประตูตัวเองก็ตาม นั่นแหละครับ พอได้ประตูนี้ไปบาร์เซโลนาเองก็เข้าสู่เกมของตัวเองคือเล่นเอารอจังหวะ บาร์เซโลนาเองก็มีโอกาสเพิ่มหลายครั้งเหมือนกันแต่สุดท้ายครับก็ไม่เป็นประตู โอกาสที่ชัดเจนมากที่สุดแล้วผมก็ คือคือตอนดูอยู่ยังไงก็เป็นประตูจากจังหวะของเฟอร์มินโรเปสในกรอบเขตโทษ บอลเนี่ยเปิดจากเจอราร์ดมาตินโค้งเข้ามานะครับแล้วก็ยึกยักกันอยู่แล้วสุดท้ายเนี่ยตัวของเฟอร์มินโรเปสเก็บบอลตรงหน้ากรอบเขตโทษได้ โอ้โห ล็อกหนึ่งจังหวะล็อกแตะหนีเองหนึ่งจังหวะแล้วหลุดเข้าไป ไม่มีใครแล้วนะครับแล้วโอ้โหนิ่งมาก คือนิ่งจนกระทั่งแบบบางทีเราก็เหมือนผมผมรู้สึกเลยนะว่าตัวผมเองก็หยุดหายใจแล้วก็คือเก่งจังหวะนั้นนะคือเก่งตามเลยปรากฏว่าเลือกที่จะแปะมุมครับ แล้วบอลมันถากเสาออกไปเหลือจะเชื่อเหมือนกันฟิกยัง คือแทบจะไม่เชื่อเหมือนกันคือทุกสิ่งทุกอย่าง perfect ไปหมดเลยครับจังหวะการดึงบอลลงแล้วก่อนที่จะล็อกหนึ่งจังหวะก่อนที่จะแตะบอลหนีผู้เล่นของเรกาเนสแล้วหลุดเข้าไป และเหลือจังหวะจบเท่านั้นเอง คือทุกสิ่งทุกอย่างมันสวยไปหมดเลยครับแต่สุดท้ายครับมันไม่เป็นประตูจังหวะนี้นั่นเองโอกาสของรามินยามาลในช่วงของครึ่งหลังมีนะครับแต่ว่ายิงไปติดมุมมันแคบแล้วล่ะแล้วเปิดย้อนกลับมาเนี่ยก็ไม่ได้เพราะว่ามีผู้เล่นของเลกาเนสเนี่ยบล็อกอยู่แล้วก็เลยเลือกที่จะยิงเองมุมแคบมากครับติดผู้รักษาประตูไปก็เป็นโอกาสของยามาลในเกมนี้ โอ้โหพอพอจังหวะของเฟอร์มินโรเปสเองอ่ะ ที่เขายิงไม่เข้าอ่ะผมเสียดายจริงๆนะไอ้จังหวะนั้นสวยมากมันสวยไปหมดจริงๆแล้วบาร์เซโลนาเองก็มีการเริ่มทยอยเปลี่ยนตัวโอกาสของเลกาเนสในช่วงครึ่งหลังก็มีนะครับในการที่ออกบอลแล้วก็มีการส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายด้วยจากลูกโหม่งแต่ว่าจังหวะนั้นเป็นล้ำหน้าไปอันนี้ต้องชื่นชมนะผมว่า ไอ้จังหวะการเช็คไลน์ของของแนวรับของบาร์เซโลนาเองอ่ะด้วยความที่ ตั้งใจเล่นแบบนี้มันไม่ง่ายเลยนะ คือคือทุกจังหวะของบาร์เซโลนาเองต้องมีสติมากๆครับในการดึงลายตัวเองขึ้นมาแล้วให้มันพอดีกัน สี่คนนะครับแผงหลังของบาร์เซโลนาจะยืนเป็นลายเดียวกันเสมอ คนที่อยู่ไกลสุดก็คือฟูลแบ็กเนี่ยจะเข้าไปชิดผู้เล่นที่กำลังจะออกบอล cross บอลนี่แหละแล้วผู้เล่นที่เหลือของบาร์เซโลนาที่ยืนกันเป็นแนวเนี่ยก็จะคอยดูเลยครับว่าจะยืนกันเป็นแนวยังไงให้ทีมตัวเองได้เปรียบ ส่วนผู้เล่นฝั่งเกมรุกของเลกาเนสอะผมว่ามันยากมากเลยนะ ก็ต้องมองด้วยว่าเพื่อนจะเปิดมายังไง สมาธิก็ต้องอยู่กับบอลกับเพื่อน แล้วจะถ้าจะมานั่งให้ตัวเองเนี่ยมองว่าตัวเองเนี่ยล้ำหน้าหรือไม่ล้ำมาผมว่ามันยากมาก คือสมาธิมันควรจะจดจ่ออยู่กับการที่เพื่อนเนี่ยกำลังจะคลอสบอลเข้ามา ผมก็เลยแบบโอ้โห คือเล่นด้วยก็ยาก แล้วเนี่ยพอมีโอกาสแล้วทำได้ขึ้นมาเนี่ยสุดท้ายก็ล้ำหน้าอยู่ดี เล่นยากมากครับ เล่นกับบาร์เซโลนาอึดอัดมากจริง บาร์เซโลนาเองก็พยายามที่จะอยากได้ประตูที่สองนะ เพื่อที่จะปิดเกมนี้ก็เปลี่ยนเอาเรวานดอฟสกี้ออกไปส่งตัวของเฟอร์รานตอเรสลงมา พยายามหาจุดเปลี่ยนของเกมนี้ด้วยเหมือนกัน แต่สุดท้ายนะครับก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้นะครับกับทั้งคู่บาร์เซโลนาเองก็รักษาสกอร์นี้ไว้ได้ในช่วงท้ายเกมเหมือนกันที่มี คือคือทั้งคู่อ่ะผมมองว่านะมันมีโอกาส คือบาร์เซโลนาเองไม่ได้ลงไปรับเขาพยายามเล่นเกมของตัวเอง เล่นเกมของตัวเองนะครับแล้วพยายามที่จะเอาประตูที่สองให้ได้ แต่มันไม่ได้ครับ แต่มันไม่ได้มันก็นั่นแหละครับ มันก็เลยกลายเป็นบาร์เซโลนาเองก็ไม่สามารถที่จะขึ้นนำห่างสองประตูได้ แต่ว่าสามารถที่จะรักษาสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ และมันเป็นสามคะแนนสำคัญจริงๆ วันนี้มาเล่นกับเลกาเนสไม่ง่ายเลยครับ พอไม่ง่ายแต่ตัวเองสามารถที่จะทำทำได้เก็บสามแต้มเต็มขึ้นมา ทำให้ณปัจจุบันนะครับอตอนนี้บาร์เซโลนาแข่งไปทั้งหมดสามสิบเอ็ดเกม มีทั้งหมดหกสิบเจ็ดคะแนนนะครับห่างเอ่อ ห่างตัวของเรอัลมาดริดอยู่เจ็ดคะแนน อืมเจ็ดคะแนนผมว่าโอ้โหมัน มันค่อนข้างห่างเหมือนกันนะมันค่อนข้างห่างเหมือนกันแล้วแล้วผมมองว่า เอ่อตอนเนี้ยในในลาลิก้าเองอ่ะผมว่าอ๋อขอไปครับไม่ใช่หกสิบเจ็ดคะแนนเป็นเจ็ดสิบคะแนนขอไปจำสลับนิดนึง เจ็ดสิบคะแนนของบาร์เซโลนาณปัจจุบันนะด้วยความที่แข่งมากกว่าเรอัลมาดริดและก็แอตมาดริดอยู่หนึ่งเกมก็ตามแต่ว่าด้วยการนำห่างเรอัลมาดริดถึงเจ็ดคะแนนโยนความกดดันไปให้กับเรอัลมาดริด ถึงแม้กระทั่งเรอัลมาดริดจะแข่งตามมานะครับแล้วเอาชนะได้ก็ยังคงทิ้งกันอยู่ถึงสี่คะแนน อืมสี่คะแนนแล้วก็นำห่างแอตมาดริดจนเนี้ยอยู่ถึงสิบคะแนน ก็อุ่นใจแล้วกันนะครับอุ่นใจในในเกมลาลิก้าไปแล้วเดี๋ยวรอเกมที่จะพบกับดอร์ทมุนด์ไปเยือนดอร์ทมุนด์นะผมเชื่อว่าไม่ไปคว่ำที่ดอร์ทมุนด์แน่ๆก็คงจะผ่านเข้ารอบ ยู ซี แอล ไปด้วยแต่ว่าไม่ประมาทอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวของฟลิกและก็บาร์เซโลนาเดี๋ยวรอติดตามกันกันแล้วผมคิดว่าก็จะผ่านไปได้ แล้วดูนะครับตอนนี้บาร์เซโลนาเองได้ลุ้นถ้วยหลายใบมาก ถ้วยหลายใบมากเดี๋ยวรอดูความสำเร็จก็แล้วกันผมเชื่อว่าซีซั่นนี้หลังจากที่ผ่านมาจนถึงเกมนี้เราเล่นกันมาหลายถ้วยเล่นกันมาหลายเกมแล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มแล้วครับมันจะมีความสำเร็จตามมาให้กับแฟนๆของบาร์เซโลนาแล้วก็นักเตะชุดนี้ด้วย เกมนี้ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายจริงๆแล้วโอ้โหกว่าจะฝ่าเกมนี้สามคะแนนเกมนี้สำหรับผมนะผมดูแล้วมันไม่ง่ายเลยแต่พวกเขาได้มาครับมันคุ้มค่ามากคุ้มค่าจริงๆแล้วก็ พิสูจน์ฝีมือของฟลิกด้วย อย่าลืมนะครับว่า เดือนเนี้ยทั้งเดือนเลย คือกว่าจะมาถึงเกมเนี้ยสามวันแมตช์หนึ่งสามวันแมตช์หนึ่งสามวันเกมหนึ่งโอ้โหเล่นพัวพันกันมา แต่ผลงานของบาร์เซโลนาเองก็ไม่ได้drop ลงไปแต่อย่างใด ยังคงรักษามาตรฐานของตัวเองไว้ได้ นี่คือความยอดเยี่ยมยกให้กับบาร์เซโลนาแล้วก็ตัวของฮานซี่ฟลิกด้วย แล้วก็ทีมงานด้วย ชื่นชมครับ ชื่นชม ลืมพูดถึงจังหวะของเปดรี้ไปในช่วงของ เอ่อครึ่งแรกที่เอาบอลกลับมาได้แล้วล็อกหลบผู้เล่นหนีผู้เล่นเลกาเนสก่อนที่จะส่งไปให้กับรามินยามาลรามินยามาลก็ออกบอลเร็วนะครับ แต่จังหวะนั้นเรวานก็แตะบอลแล้วมันมันล้นไปหน่อยนึง ก็ต้องชื่นชมนะ ชื่นชมนักเตะของเลกาเนสด้วยที่วิ่งตามมาได้เร็ว ลงเร็วขึ้นเร็ว แต่นั่นมันส่งผลกับท้ายเกมเราเห็นไหมครับเลกาเนสไม่สามารถที่จะเล่นเหมือนกับครึ่งแรกได้ทั้ง เก้าสิบ นาที มันเป็นเรื่องของพละกำลังครับ ไม่สามารถทำได้ นะแต่นั่นแหละครับก็ว่ากันไปนะบาร์เซโลนาสุดท้ายเก็บ สาม คะแนนสำคัญได้จริงๆ ยินดีกับแฟนๆด้วย ก่อนจะจากลากันไปนะครับ ผมขออนุญาตเหมือนเดิมฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ ในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลย ขอบคุณทุกกำลังใจด้วย ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ Enjoy ครับ